ขี่ไปลูกตามเที่ยวปอไป ยังไฟแดงอยู่ อ้าวไฟเขียวแล้ว
เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงรอเพื่อนแป๊บนึง ได้นะครับ ขึ้นเลยครับขึ้นเลย น้องต้องหัวรถ พร้อมยังครับ โอเคก่อนอื่นพี่ต้องแนะนำตัวก่อนนะครับพี่ชื่อพี่วิเชียรนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ประจำสนามนี้ รถของเราจะมีอยู่สองทางนะครับเลนซ้ายกับเลนขวาจักรยานปั่นควรชิดซ้ายหรือชิดขวาครับ ขอมือซ้ายนะครับมือซ้ายอยู่ไหนครับมือซ้าย เส้นเหลืองหมายถึงการแบ่งเส้นทางการเดินทางนะครับถ้าเป็นเส้นต่างนี้หมายถึงว่าสามารถแซงแล้วเข้าคืนได้นะครับ ถ้าจะเป็นเส้นทึบคือห้ามแซงนะครับ เข้าใจไหมครับ โอเค เรา ต้องปั่นเราดูตามลูกศรครับเห็นลูกศรนะครับ ครับแล้วก็ต้องสังเกตป้ายจราจรนะครับว่าข้างหน้าเป็นป้ายอะไรนะครับเช่นป้ายที่ป้ายนะครับ วงเวียนครับวงเวียนวนไหนครับ วงเวียนวนซ้ายวนขวาครับ ไหนมือซ้ายอยู่ฝั่งไหนครับมือซ้ายโอเค ตามกันนะครับปฏิบัติให้ถูกนะครับเดี๋ยวพี่ให้น้องสองล้อ ปั่นไปถึงภูเขาทองนะครับ ส่วนสี่ล้อน้องเล็กๆเดี๋ยวพี่ให้ปั่นไปถึงแค่เสาชิงช้าพอนะครับโอเคนะครับปฏิบัติตามกฎจราจรด้วยนะครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับปั่นไปเลยครับ ปั่นไปเลยครับ
โอ้ไม่ต้อง
<laughs>
จาก
ไปเลยไปเลยยูตามเขาไปลูก
หน้าตามทาง
โอ้ยน้องยังขับไม่เป็นนะ
เลี้ยงสิ
แต่นะ นะครับ
อ่าจะ
ต่อไป ถ้ามันยังไฟแดงอยู่ตรงนี้เป็นทางม้าลายนะเราต้องเว้นช่องให้คนเดินนะครับจุดนี้นะครับ โอเคไฟเขียวแล้วครับตัดไปเลยครับไฟเขียวแล้ว
ไปยูวิวเข้าไปแล้ว
ไฟจราจรนะครับไฟเหลืองนะครับ ไฟเหลืองไฟเหลืองเบรกโอ้น้องขาไฟแดงเลย <laughs> ไปครับเห็นไฟแดงไหมครับเดี๋ยวตัวเบรกด้วย
ไฟแดงทำไงลูกไฟแดงทำไง
เบรกเบรกเอาฝ่าไฟแดงเหรอ
<laughs>
ตำรวจตามเรื่อยๆแน่ เอาชิดซ้ายชิดซ้ายชิดซ้ายครับชิดซ้าย
จับลูกศรลูก
ห้ามแซง ห้ามแซงนะ ตอนนี้รถจะสวนมา แต่ครับชิดซ้ายนะฮะ ไปครับ เลี้ยวขวาเลยเดี๋ยวน้องเลี้ยวขวาเลยนะเดี๋ยวมันขึ้นเนินขึ้นไม่ไหว โอเคเลี้ยวขวา
อยู่เลี้ยวขวาลูก
ไหวไหมครับไหวไหมครับ
ไหวไหมลูกลงเข็นกันก่อนก็ได้ลูก
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเราไปไม่ได้เราคันนี้ เราต้องทางนี้ ออกมา
เออลงเนื้อเข็นกันลูกเออระวังกันลูกอยู่ตรงไหมลงเข้าเธอเข้าถนนสิลูก อยู่ในเส้นสิลูก
ซ้ายซ้าย
อ่ะนี่ เอออ่ะเขาอยู่ในถนนลูกอยู่ในปั่นอยู่ในถนนอยู่ตามเส้นนะลูกเห็นเส้นไหม อ่ะก็ตามเส้นไป ไม่มีแรงอ่ะเอาไป
เดี๋ยวไฟจราจรด้วยครับไฟแดง
ไฟแดงต้องหยุดนะลูก ไฟอยู่ตรงเส้น
ไป
ไป ปั่นลูกเอาเลย
แต่ไปอยู่ตรงเส้นขาวนะลูก
ไฟแดงต้องหยุดนะเห็นไฟแดงเมื่อกี้ฝ่าไฟแดงมาทีแล้วนะ
โอเคลูกเลย
ไปไปไป
เขียวแล้วไปเลย
ไปเร็วเร็วเร็วปั่นหน่อยไม่มีแรง
ไม่มีแรง
ไปเลย อ่ะส่งไปปั่นแรงๆลูกไป
เขียวแล้ว
ไฟเหลืองแล้วหยุดสิ
อ้าวไฟเหลืองไฟเหลืองคือตัวหยุด
มองก่อนถ้าเขียวเราค่อยไปนะ
ดีมาก
เดี๋ยวเรามองก่อนมองแสงมองไฟก่อน
ระวังนะครับลงจากสะพานชะลอความเร็วด้วยนะครับกำเบรกด้วยนะครับ ระวังรถสวน
ดูก่อนมองไฟก่อน
ไฟเขียวยังครับไฟเขียวยังดู
มองไฟก่อนลูกไม่ต้องเขียวแน่
มองไฟลูก
เหมือนที่แม่ขับรถมาไม่สอบ อ่ะไป
เขียวแล้วไป
น้องระวังนะครับขอ
เดี๋ยวนี่ไงไปไหนล่ะ
แป๊บเดี๋ยวบอก
มาก็ได้ไปเลยก็ได้นะ
ไป
ไป
ขอให้เสื้อกับลงแป๊บนึงครับ
น้องเองปีไม่เป็น
ตัดไปเลยตัดไปเลย
ไปลูกเลี้ยวขวา
แรงหน่อยนะมันทางลง
ไป
เดี๋ยวไปนี่แล้วนะแม่สู้ๆ
ไปไป
เดินไปซ้าย
ตามพี่เอาไปเลย
จราจรนะ
รอเดี๋ยวตามโอปอไปเดี๋ยวตามโอปอไปอ่ะ
ชิดซ้าย
ไป ไประวังไปเลยอยู่ไป
ซ้าย ไฟจราจรนะ เดี๋ยวก่อนนะ
ไปถึงแล้วลูกไปถึงเส้นชัยแล้ว
เอาให้ดูก่อน
ไฟเขียวแล้วครับไฟเขียว
โอ้ยระวังระวังระวังนะลูก ระวังระวังระวังหน่อย <laughs> เก่ง
ผ่านนะครับ ไปฝั่งลงรถนะครับ ไปตรงไปเลยครับ ตรงไปเลยไม่ต้องเลี้ยว
ตรงไปลูก ไปไป ไป ถึงแล้วลูกถึงแล้ว พอแล้วถึงแล้วลูกเก่งแล้วถึงแล้ว
มาเราไม่มาตรงนี้มา เร็วมา
เออถึงแล้วลูก
เดี๋ยวไปว่ายน้ำไปเร็วมาตรงนี้